ทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดท่าจังหวัดหนองคายค่ะ พาน้องๆนักเรียนไปร่วมกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์กับพี่ๆทหารที่อุดรธานีค่ะ ที่ค่ายรามสูรหรือค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาจังหวัดอุดรธานี พันเอกวีรวัฒน์เท้าพิมพ์เสนาธิการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลตำบลวัดท่าจังหวัดหนองคาย ที่ได้พาน้องๆนักเรียนนี่แหละค่ะ ไปเรียนรู้ไปทัศนศึกษานอกห้องเรียน ไปสัมผัสสิ่งแวดล้อมจริง ๆ เลย เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติ สังเกตสำรวจ แก้ไขปัญหาและพัฒนาการความคิดค่ะ โดยการนำของนางปรัชญาพรล่ากำผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดธาตุพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนกว่า 108 คนค่ะ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ฝ่ายกิจการพลเรือนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารได้คอยอำนวยความสะดวกนำคณะครูและนักเรียนสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อประเทศชาตินะครับ และยังเป็นอนุสรณ์แด่ชนรุ่นหลังนะครับ ให้มีจิตสำนึกในความรักชาติ หลังจากนั้นนะครับได้พาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ ค่ายรามสูร ซึ่งเป็นสถานที่ตรวจจับสัญญาณวิทยุที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมัยสงครามเวียดนามครับ เมื่อปี 2509 ซึ่งมีพื้นที่ราวๆ 800 ไร่ มีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับที่ 2 นะครับ รองจากฐานปฏิบัติการของสหรัฐในเมืองออสเบิร์ก ประเทศเยอรมนี โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารบรรยายประวัติความเป็นมา และพาเยี่ยมชมสถานที่ครับ
อีกทั้งยังได้ไปเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ 3 เรียนรู้ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ศูนย์ผลิตพันธุ์กบ ศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีก ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทาน และพาเด็กๆไปถ่ายภาพกับเฮลิคอปเตอร์เป็นที่ระลึกนะคะ ซึ่งเด็กๆสนุกมาก enjoy มาก
ครับ
สร้างความประทับใจให้กับคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างมากค่ะ